สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรครับเริ่มต้นมาครับหมิงชิงตาเนี่ยได้กล่าวกับเมียน้อยของเขาเนี่ยว่าท่านแม่เนี่ยไม่ทราบว่าเจ้าเนี่ยเคยเป็นนางกำนัลของจางกงจู่มาก่อนแต่เจ้าก็ทราบว่าข้าเนี่ยล่วงรู้ข้อนี้เป็นอย่างดีดังนั้นเนี่ยมิต้องกระตุ้นเตือนอันใด ข้าจางกงจู่แล้วก็องค์ชายรองเนี่ยถือว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วยังไงข้าเนี่ยก็ไม่คิดสละเรือจากนั้นครับหมิงชิงตาเนี่ยก็ได้กล่าวต่ออีกว่าจดหมายเนี่ยส่งไปตั้งแต่แรกแล้วจางกงจู่องค์ชายรองเนี่ยต้องมีวิธีฉุดดึงมือฟ้านเสียนเนี่ยเอาไว้แล้วฉากก็ตัดมาที่เถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ครับได้นั่งรออยู่ที่ห้องโถงใหญ่ในสวนอุทยานหมิงครับลักษณะการมาตอนนี้ครับมือขวาของเถ้าแก่ร้านค้าเงินเนี่ยมีผ้าพันแผลเนี่ยพันเอาไว้แล้วสาเหตุที่เถ้าแก่ร้านค้าเงินเนี่ยมีผ้าพันแผลพันมือเอาไว้เนี่ยก็อาจจะมาจากเหตุการณ์เข่นฆ่าในร้านค้าเงินพาณิชย์เมื่อสองวันก่อนก็ได้ก็ต้องกล่าวครับว่าเวลานี้กับเวลานั้นเนี่ยต่างกันมากเมื่อวันก่อนเนี่ยเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยเป็นฝ่ายมาเจรจาธุรกิจกับตระกูลหมิงแต่หลังจากที่ตระกูลหมิงเนี่ยลอบลงมือสังหารแล้วล้มเหลวเนี่ยก็เลยต้องเชิญเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยมาเจรจาในธุรกิจครั้งนี้แล้วตอนนี้ครับหมิงชิงตาเนี่ยก็แอบดูสีหน้าของเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ครับแล้วเขาพบว่าเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์คนนี้ถึงแม้ว่าจะมีความโกรธแต่ก็ยังมาแล้วหมิงชิงตาเองเนี่ยคิดว่าเถ้าแก่ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยคงไม่ต้องการให้เหตุการณ์เมื่อสองคืนก่อนเนี่ยกระทบถึงการซื้อขายของรายใหญ่ของทั้งสองฝ่ายในขณะที่หมิงชิงตาเนี่ยกำลังจะออกมาครับตัวเขาเนี่ยก็ถูกหมิงหลานสือเนี่ยดึงเอาไว้เขาก็เลยตวาดลูกชายเขาไปว่าตอนนี้เป็นเวลาใดมีคำพูดอะไรพูดออกมาหมิงหลานสือเนี่ยได้คุกเข่าลงครับแล้วกล่าวว่าลูกอกตัญญูขอท่านพ่อฆ่าลูกเถอะชิงตาให้หมิงหลานสือเนี่ยเงยหน้าขึ้นครับแล้วหมิงหลานสือเนี่ยก็กล่าวว่าท่านพ่อต้องไม่โอนหุ้นให้ร้านค้าเงินพาณิชย์หมิงชิงตาเนี่ยเมื่อได้ฟังดังนั้นครับตัวเขาเนี่ยก็งงแล้วก็นิ่งเงียบครับแล้วกล่าวว่าที่แท้เกิดเรื่องใดส่วนหมิงหลานสือเนี่ยก็ก้มหัวแล้วกล่าวด้วยความละอายใจว่าลูกแอบขอกู้เงินจากร้านค้าเงินพาณิชย์โดยใช้หุ้นในมือครึ่งส่วนเนี่ยจำนองหมิงชิงตาเนี่ยไม่ได้ฟังดังนั้นครับตัวเขาเนี่ยก็เริ่มมีน้ำโหแล้วแล้วก็เลยสูดหายใจเนี่ยเข้าไปลึกๆแล้วก็กล่าวว่ากำหนดใช้คืนเนี่ยเมื่อใดทำสัญญาอย่างไรสามารถโอนให้ร้านค้าเงินสันติสุขเนี่ยถือแทนได้หรือไม่สาเหตุที่หมิงชิงตาเนี่ยถามไปอย่างนั้นก็เพราะว่าเรื่องนี้มันมีความเกี่ยวพันกับหุ้นส่วนเนี่ยของตระกูลหมิงหมิงหนังสือครับก็ได้กล่าวเสียงแบบละห้อยว่าเป็นสัญญาตายตัวกฎกำหนดใช้คืนเนี่ยเป็นสามเดือนให้หลังแต่ดูจากสภาพการไม่อาจใช้คืนแม้สักหุนเดียวแล้วถ้าร้านค้าเงินสันติสุขเนี่ยรู้เรื่องนี้เข้าเนี่ยยังไงพวกมันเนี่ยก็ไม่รับโอนแน่ก็ต้องกล่าวครับว่าตระกูลหมิงเนี่ยถูกฟ้านเสียนเนี่ยอาศัยสินค้าที่ผลิตจากท้องพระคลังเนี่ยบีบคั้นจนตระกูลหมิงเนี่ยหายใจไม่ออกส่วนหมิงหลันสือเองเนี่ยก็เลยแอบทำตามที่เคยกล่าวต่อบิดาเนี่ยเมื่อวันก่อนเพราะหมิงหลันสือเองเนี่ยเห็นว่าควรจะปรับเปลี่ยนแนวทางการประกอบธุรกิจของตระกูลหมิงเนี่ยใหม่แล้วหมิงหลันสือเองครับก็คิดว่ามีแต่วิธีเนี้ยที่ทำให้ตระกูลหมิงเนี่ยรอดพ้นจากเงื้อมือของฟ้านเสียน แต่ไอเดียของหมิงหลันสือเนี่ยกลับถูกหมิงชินตาเนี่ยยืนการปฏิเสธหมิงหลันสือเองเนี่ยก็เลยแอบทดลองเองโดยเมื่อปลายปีก่อนเนี่ยหมิงหลันสือเนี่ยก็อาศัยหุ้นส่วนครึ่งส่วนของตระกูลหมิงเนี่ยแลกกับการสนับสนุนทางการเงินจากร้านค้าเงินพาณิชย์หมิงหลันสือเองเนี่ยก็เข้าใจว่าการทดลองครั้งนี้จะได้รับผลการตอบแทนเนี่ยกลับมารวดเร็วแล้วเขาเนี่ยคิดว่าถ้าเมื่อได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยจะบอกกับหมิงชิงตาที่หลังลักษณะของหมิงชิงตาในตอนนี้ครับตัวเขาเนี่ยก็มึนไปอย่างมากเรียกว่าเส้นสมองเขาเนี่ยแทบจะระเบิดออกมาเลยทีเดียวแล้วเขาเนี่ยก็ถามลูกชายเขาว่าเป็นการค้าอันใดไฉนเนี่ยไม่อาจใช้คืนแม้สักหุนเดียวหมิงหลันสือเนี่ยเมื่อได้เห็นหน้าของพ่อเขาเนี่ยเขารู้เลยว่าพ่อเขาเนี่ยโกรธเป็นอย่างมากเขาเลยกล่าวขึ้นว่าเป็นการค้าเกลือแล้วก็ต้องกล่าวครับว่าธุรกิจที่ทำกำไรได้ดีสุดของรัฐชิ่งเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามอย่างอย่างแรกเนี่ยคือการเปิดหอนางรมเหมือนกับฟ้านเสียนเนี่ยเปิดหออบจันทร์นั่นเองอย่างที่สองคือเป็นผู้แทนขายสินค้าของท้องพระคลังอย่างที่สามคือเป็นพ่อค้าเกลือเถื่อนรายใหญ่ในธุรกิจทั้งสามประเภทนะครับการค้าเกลือเนี่ยคืนทุนเร็วที่สุดแล้วก็กำไรเนี่ยมากที่สุดหมิงชิงตาครับได้มองตาของลูกชายครับแล้วก็กล่าวขึ้นว่าทำไมไม่ได้เงินคืนข้ารู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนสุขุมหนักแน่นต่อให้เป็นการค้าเถื่อนที่มีความเสี่ยงสูงเจ้าเนี่ยก็ต้องมีวิธีรักษาทุนรอนไว้บอกมาทำไมไม่ได้ทุนคืนหลันสือเองเนี่ยก็ได้กล่าวว่าเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ทำการค้าเกลือใบชาไม่ทราบว่าสืบได้อย่างไรเรือขนเกลือเถื่อนสองลำเนี่ยจึงถูกกักเอาไว้ข้าเนี่ยให้คนวิ่งเต้นแล้วแต่ก็อับจนปัญญาหมิงหลันสือครับก็ได้อธิบายต่อไปอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานด่านตรวจเนี่ยได้รับการชุบเลี้ยงจากตระกูลของเราเนี่ยเป็นอย่างดีนึกไม่ถึงว่าพวกมันเนี่ยจะกล้าลงมือประการหนึ่งเนี่ยอย่างจี้เหมยเนี่ยก็เดินเส้นทางสายนี้มันรับประกันต่อข้าว่าต้องไม่มีเรื่องราวและเมื่อได้ยินดังนั้นครับหมิงชิงตาเนี่ยก็อดทนไม่ไหวครับก็ตบหน้าลูกชายเขาไปนี่ทีหนึ่งจนหน้าของหมิงหลันสือได้หงายไปเลยแล้วหมิงชิงตาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าที่ทำการเหรอเจ้าก็ทราบว่าที่นั่นเป็นที่ทำการเหรอที่ทำการเกลือใบชาเนี่ยไม่กล้าตรวจค้นตระกูลหมิงแต่สำนักตรวจสอบเนี่ยไม่รู้จักบีบบังคับให้พวกมันเนี่ยตรวจค้นเหรอนี่ครับหมิงชิงตาเนี่ยก็ได้กล่าวแบบหัวร้อนแล้วก็เบาๆว่าอย่างจี้เหมยสมองของเจ้าใช่กรอกน้ำเข้าไปหรือไม่กุลีที่ขายเกลือนั้นเนี่ยเป็นสุนัขรับใช้ของเซียชิงฟ้านเสียนเนี่ยก็พำนักอยู่ในอุทยานของมันหลังจากกล่าวเสร็จครับหมิงชิงตาเนี่ยก็ใช้เท้าของเขาเนี่ยเหยียบแล้วกระทืบไปที่ตัวของหมิงหลันสือนั่นเองก็ด่าทอหมิงหลันสือเนี่ยไปชุดใหญ่แล้วก็กล่าวว่าข้าไฉนชุบเลี้ยงลูกล้างผลาญที่โง่เขลาเช่นเจ้าจากนั้นครับหมิงชิงตาเนี่ยก็สามารถสงบจิตใจลงได้แล้วก็กล่าวว่าการค้ารายนี้ทิ้งพิรุธไว้หรือไม่ระวังว่าสำนักตรวจสอบเนี่ยจะตั้งข้อหาค้าเกลือเถื่อนแล้วตัดศีรษะเจ้าหมิงหลันสือครับในขณะนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยคุกเข่าอยู่ครับเพราะได้กล่าวว่าท่านพ่อโปรดวางใจเงินก้อนนี้จ่ายออกจากร้านค้าเงินพาณิชย์ต่อให้สุนัขเฒ่าอย่างจี้เหมยเนี่ยทราบว่าเป็นข้าแต่ทางการเนี่ยก็ยังหาหลักฐานใดไม่ได้หมิงชิงตาครับได้ถอนหายใจแล้วกล่าวขึ้นว่าหากว่าร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยแสดงสัญญากู้เงินที่เจ้าเนี่ยทำไว้กับพวกมันออกมาทางการเนี่ยก็มีหลักฐานแล้วหมิงหนังสือครับเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ใจหายครับแล้วกล่าวขึ้นว่าร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยคงไม่ใช่เป็นของฟ้านเสียนหมิงชิงตาครับก็ได้คิดได้ครับแล้วกล่าวขึ้นว่า เป็นไปไม่ได้ที่เป็นฟ้านเสียนจางกงจูเนี่ยอยู่ในมหานครเนี่ยทำการตรวจสอบทะเบียนราษฎร์พวกเราเองเนี่ยก็จับตาดูฟ้านเสียนเนี่ยอย่างใกล้ชิดยังไงเนี่ยฟ้านเสียนเนี่ยคงไม่มีเงินมากมายเนี่ยถึงขนาดนี้ตอนนี้ครับหมิงชิงตาเนี่ยได้เงยหน้าขึ้นครับแล้วกล่าวขึ้นว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มจากความรอบคอบระมัดระวังยอมยกหุ้นให้สามส่วนถึงแม้ต้องละอายต่อบรรพชนแต่ก็สามารถถ่วงเวลาเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วก็รอความช่วยเหลือจากมหานครแล้วก็ต้องกล่าวครับว่าตระกูลหมิงเนี่ยที่เสื่อมทรุดลงทุกวันนี้ก็เพราะว่าเกิดจากการลากถ่วงนี่เองหลังจากระยะเวลาครับได้ผ่านไปเนิ่นนานแล้วครับเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์เองเนี่ยก็รอจนเมื่อยแล้วในตอนนี้แต่ในขณะที่เถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์นะครับรอจนเมื่อยเนี่ยตัวหมิงชิงตาเองเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับเถ้าแก่ร้านค้าเงินเนี่ยไม่ได้พบเจอหมิงชิงตาเนี่ยก็เลยกล่าวขึ้นว่านายท่านทำไมปล่อยผู้คนเนี่ยรอนานนักนี่ดังนั้นครับหมิงชิงตาเองเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่ามอบหนังสือโอนหุ้นครึ่งส่วนของหมิงหลันสือเนี่ยออกมาลบชื่อในหนังสือออกด้วยแล้วข้าเนี่ยจะตอบสนองข้อเรียกร้องของเถ้าแก่ใหญ่ของท่านเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ครับก็เลยขานรับว่าถูกแล้วนายท่านแล้วเถ้าแก่ร้านค้าเงินครับก็ได้หยิบเอกสารฉบับหนึ่งเนี่ยออกมาจากอกเสื้อครับซึ่งเอกสารที่เขาหยิบมาเนี่ยก็เป็นเอกสารที่หมิงหลานสือเนี่ยทำการกู้เงินกับร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยเอาไว้แล้วเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ครับก็ได้กล่าวต่ออีกว่าพอข้ากลับไปเนี่ยจะลบชื่อในหนังสือเนี่ยออกแล้วหมิงชิงตาเองเนี่ยก็ได้ผงกศีรษะรับครับแล้วเวลาก่อนเที่ยงเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีของตระกูลหมิงกับร้านค้าเงินพาณิชย์ครับก็ได้ทยอยเข้ามาครับเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยได้ขอให้พ่อค้าข้าบดีเนี่ยมาเป็นสักขีพยานในครั้งนี้แล้วก็ยังมีขุนนางสำนักจูฟู่เมืองซู่โจวเนี่ยทำหน้าที่เป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยตอนนี้ครับกระดาษขาวสามแผ่นเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะพู่กันเนี่ยก็พร้อมที่จะเขียนเรียบร้อยแล้วแล้วชั่วอึดใจเดียวครับก็มีการร่างเอกสารโอนหุ้นชำระเงินกู้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วคหบดีตระกูลซุนกับตระกูลซ่งและผู้อาวุโสเมืองซู่โจวเนี่ยชมดูอยู่คู่หนึ่งครับแล้วเข้าใจว่าเขียนอะไรขึ้นมาบ้างเมื่อพวกเขาเนี่ยเข้าใจรายละเอียดภายในครับก็ต้องสูดหายใจเนี่ยเข้าไปแบบลึกๆยาวๆเลยทีเดียวแล้วตอนนี้ครับร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยก็เข้าถือหุ้นในตระกูลหมิงเนี่ยโดยการถือหุ้นส่วนเนี่ยถึงสามส่วนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องกล่าวครับว่าถึงแม้ผู้คนในเจียงหนันเนี่ยดูออกแต่แรกแล้วว่าตระกูลหมิงเนี่ยตกอยู่ในสถานะลำบากแต่ไม่ว่าผู้ใดเนี่ยก็นึกไม่ถึงว่าตระกูลหมิงที่ร่ำรวยล้นฟ้าเนี่ยจะขัดสนถึงเพียงนี้และเมื่อพิจารณาดูว่าเงินกู้สี่ร้อยหมื่นตำลึงเนี่ยแลกกับหุ้นส่วนของตระกูลหมิงสามส่วนแสดงว่าตระกูลหมิงในตอนนี้ขาดเงินทุนหมุนเวียนอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยให้ราคาที่ยุติธรรมมากแล้วและตอนนี้ครับหมิงชิงตาเนี่ยก็ได้ถูกผู้กันครับเขาเนี่ยได้ใช้ความคิดเนี่ยชั่วขณะครับจากนั้นเนี่ยก็ลงชื่อในเอกสารทั้งประทับรอยนิ้วมือเนี่ยลงไปหลังจากครุ่นคิดอยู่นานครับหมิงชิงตาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าเถ้าแก่ใหญ่ของร้านค้าเงินพาณิชย์ที่ลึกลับเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามผู้นี้เหรอที่แท้ครับในตอนนี้หมิงชิงตาเนี่ยคิดว่าตัวของหวังซือสลาเนี่ยคือเถ้าแก่ใหญ่ร้านค้าเงินพาณิชย์ครับส่วนหวังซือสลาเองครับเมื่อได้ยินดังนั้นครับตัวเขาเองเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกครับว่าไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยต้องทำยังไงกันแน่และหลังจากนั้นครับประตูสวนอุทยานตระกูลหมิงเนี่ยก็บังเกิดเสียงเอะอะโวยวายขึ้นมาครับหลังจากนั้นครับก็มีคนเนี่ยเดินเข้ามาในสวนอุทยานตระกูลหมิงครับซึ่งคนที่เข้ามาคนนั้นครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือตัวของฟ้านเสียนนั่นเองนะครับแล้วฟ้านเสียนในตอนนี้ครับได้ใส่เครื่องแบบเจ้าหน้าที่ของสำนักตรวจสอบเนี่ยก้าวผ่านธรณีประตูเนี่ย แล้วก็เดินเข้ามาครับแล้วใบหน้าของฟ่านเสียนในตอนนี้ครับก็ประดับไปด้วยรอยยิ้มครับแล้วก็มีความสุขเนี่ยเป็นอย่างมากด้านหลังของฟ่านเสียนเนี่ยก็มีหงหยางชิงและคนของสำนักตรวจสอบเนี่ยติดตามมาด้วยแล้วนอกจากนี้ครับก็ยังมีเซียซีเฟยซึ่งเป็นลูกคนที่เจ็ดของตระกูลหมิงเนี่ยก็ตามมาติดๆเช่นกันแล้วเมื่อฟ่านเสียนมาถึงครับหมิงชิงตาเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์เนี่ยมาถึงอภัยที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับฟ่านเสียนได้ยิ้มครับแล้วกล่าวขึ้นว่าเรื่องสำคัญเช่นนี้ไหนเลยไม่มาได้โดยเฉพาะเราขุนนางเนี่ยคิดมากล่าวขอบคุณตระกูลหมิงอยู่แล้วหมิงชิงตาครับด้วยความสงสัยเนี่ยก็ได้กล่าวแล้วก็อุทานไปว่าขอบคุณฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้กล่าวว่าขอบคุณในหุ้นสามส่วนของท่านแล้วฟ่านเสียนครับก็ได้ยื่นหน้ามากระซิบใกล้ๆแล้วกล่าวว่าร้านค้าเงินพาณิชย์เนี่ยเป็นของข้าหมิงชิงตาครับเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็สตันเนี่ยไปสิบวิเลยทีเดียวแล้วเขาเนี่ยครุ่นคิดว่าตัวของเขาเนี่ยได้ฟังผิดไปหรือเปล่าส่วนทางด้านฟ่านเสียนครับก็ได้มองดูรอยหมึกเนี่ยที่ยังไม่เห็นบนเอกสารแล้วก็ยิ้มด้วยความเบิกบานใจเพราะว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยหลังจากวางแผนเนี่ยไว้เป็นแรมปีตัวเขาเนี่ยต้องอดกลั้นมาตลอดและในที่สุดครับวันที่เขารอคอยเนี่ยมันก็มาถึงสักทีดังนั้นครับฟ่านเสียนเองเนี่ยก็เลยดีใจเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็มีการกล่าวครับว่าถึงแม้ฟ่านเสียนเองเนี่ยต้องเปิดเผยศักดิ์ฐานะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ว่าช้าเร็วเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดเผยออกมาส่วนตระกูลหมิงเองเนี่ยที่ท่องทะยานในแดนเจียงหนันเนี่ยนับร้อยปีมีอิทธิพลในราชสำนักกับวงการนักเลงแล้วกุมชะตาของชาวแดนเจียงหนันเนี่ยนับไม่ถ้วนในที่สุดก็เปลี่ยนมือแล้วเรื่องสนุกสนานเช่นนี้จะพลาดได้อย่างไรแล้วต่อให้ต้องตีตั๋วร้อยหมื่นตำลึงเนี่ยก็คู่ควรฟ่านเสียนตอนนี้ครับก็มองดูหมิงชิงตาเนี่ยที่หน้าตาเนี่ยแปรเปลี่ยนไปไม่หยุดแล้วฟ่านเสียนเนี่ยครุ่นคิดว่าหากว่าหมิงชิงตาเนี่ยเกิดสลบเหมือดขึ้นมาตั๋วใบนี้ก็ยิ่งคุ้มค่าแล้วแล้วคล้ายกับสวรรค์เนี่ยได้ยินเสียงของฟ่านเสียนครับชิงตาเนี่ยได้มองดูเถ้าแก่ร้านค้าเงินพาณิชย์ยืนอยู่ด้านหลังของฟ่านเสียนแล้วก็ได้มองดูชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยส่งมอบเอกสารแก่ฟ่านเสียนในที่สุดครับหมิงชิงตาเนี่ยก็เข้าใจเรื่องหนึ่งเพียงแต่ตัวเขาเองเนี่ยยังขบคิดและไม่เข้าใจว่าฟ่านเสียนเนี่ยทำไมมีเงินมาเปิดร้านค้าเงินพาณิชย์ได้หมิงชิงตาซึ่งในตอนนี้ครับลักษณะเนี่ยตัวสั่นละเล็กครับแล้วก็มีขอบตาเนี่ยเป็นสีแดงก่ำแล้วก็มีความตึงเครียดเนี่ยเป็นอย่างมากแต่ตัวของหมิงชิงตาเองครับก็ไม่สามารถกล่าววาจาอะไรออกมาได้แล้วจากนั้นครับไม่นานเนี่ยหมิงชิงตาเองเนี่ยก็ได้เป็นลมสลบเหมือดไปเลยครับส่วนฟ่านเสียเองเนี่ยก็ได้มองดูผู้คนรอบข้างครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ประสานมือเนี่ยคารวะผู้คนครับและในที่สุดครับสิ่งที่เขารอคอยเนี่ยเขาคือหัวเราะเยาะหมิงชิงตานั่นเองครับแล้วหลังจากนี้ครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าฟ่านเสียเนี่ยจะมีแผนการในการจัดการกับตระกูลหมิงและก็หมิงชิงตายังไงต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณานะครับหรือถ้าสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ